ครับเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะคุณครูแอลมากเลยนะครับคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามทับสองที่โรงเรียนใจรักอนุบาลนั่นเองนะครับขอบคุณมากคร
ค่ะค่ะสัวัสดีค่ะ
บ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงก่อนดีกว่านะครับช่วงหน้านะฮะน้องๆต้องมาปฏิบัติภารกิจนะครับเล่นเกมอะไรอยู่ในกล่องนะครับเพื่อชิงทุนการศึกษาครับ ห้าพัน บาทกับโอวัลตินสมาร์ทตอนนี้พักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
หอมไหม
หอม
คิดว่าของสิ่งนี้ทานได้ไหม
ได้
เป็นผักหรือผลไม้ครับ
ผลไม้
คิดว่าเป็นสีอะไรครับ
แดง
เป็นสีแดง
สีแดง
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ท สูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
อืม อร่อย
โอวันตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาเสริมสร้างปัญญา อร่อยและมีคุณค่า ต้องโอวันตินสมาร์ท
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ กับเกมอะไรอยู่ในกล่องค่ะ เพื่อที่จะทำการทดสอบนะคะประสาทสัมผัสทั้ง ห้า กับน้องๆนะคะ ตัวแทนจากโรงเรียนใจรักอนุบาลนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆทั้ง ห้า คนก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยทำความรู้จักชื่อน้องๆกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยชื่ออะไรเอ่ย
น้องเบสครับ
และก็
น้องอยู่ดีครับ น้องปลื้มครับ
ครับ
น้องไอค่ะ น้องเบิร์ดครับ
อุ้ย เอาละค่ะทั้งห้าคนนะคะก็พร้อมแล้วด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวพี่ออนแนะนำกติกากันก่อนนะคะ เกมของพี่ออนนี้เดี๋ยวจะมีกล่องมาวางตรงนี้ค่ะ และก็จะมีสิ่งของทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะคะ ให้น้องๆหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาบอกกับพี่ออนค่ะ ถ้าตอบได้ครบเลยนะคะทั้งห้าข้อก็จะได้รับตัวอักษรคำว่า smart นะคะไปสะสมกันค่ะ และก็สะสมครบเรียบร้อยนะคะ จะได้รับทุนการศึกษาถึง ห้าพัน บาทกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกำลังใจกับเพื่อนๆหน่อย เย้ เยี่ยมไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปการทดสอบที่หนึ่งกันเลย การทดสอบที่หนึ่งค่ะนี่เลยนะคะกับอุปกรณ์ของเราก็อยู่นี่แล้วสัมผัสแรกเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าน้องๆจะตอบได้หรือเปล่า มาเลยคนแรกนี่อ้าวยืนต่อแถวกันเลยค่ะเด็กๆยืนต่อแถวอ่ะพี่สมาร์ทจัดแถวหน่อย เอามือล้วงเข้าไปเลย ล้วงเข้าไปเลยค่ะ แน่นๆล้วงเข้าไปแล้วจับเลยไม่ต้องออกมาค่ะ จับเอาไว้ในนั้นแหละ ห้ามแอบดูอ่ะจับแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับสิ่งของที่เราจับไปเมื่อกี้
มันก็ยางรถเลย
ค่ะอ่ะโอเคเอามือออกเลยค่ะ มา อ่ะค่อยๆเอามือออกไม่ต้องเอาของออกมานะคะ โอเค มาคนต่อไปค่ะ เอามือล้วงเลยค่ะ เอามือล้วงไปเลยจับแล้ว สัมผัสแล้วเป็นไงบ้าง บอกหน่อยแข็งหรือนิ่ม
มัน แข็งแข็งแล้วก็นิ่มๆยังไงก็ไม่รู้
เหรอคะคิดว่าของสิ่งนี้ทานได้หรือเปล่า
ไม่น่าทานได้
ไม่น่าจะทานได้เหรอคะเป็นของใช้หรือเปล่านะ
แต่
คิดว่าเป็นของใช้หรือเปล่าคะ
คิดว่าเป็นของไทย
คิดว่ามันน่าจะเป็นสีอะไรลองเดาดูสิ
สีดำ
สีดำว้าวเก่งจังเลยเอามือออกเลยค่ะ โอเคมา อ่าน้องอยู่ดีค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
จับแล้วยังไงห้ามแอบดู
เป็นที่ฟังของผู้ใหญ่ ฟังเพลง
เป็นที่ฟังของ เอาไว้เอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไว้ฟังเพลง
จริงเหรอแล้วเราเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรอะคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอลองในลองลองเดาดูสิ เราเรียกว่าอะไรนะ เราเรียกว่าอะไรลอง
หูฟัง
โอ้ อ่าเอามือออกเอามือออกค่ะ มาคนต่อไปค่ะพี่สมาร์ทจับน้องเด็กๆสามคนนี้หน่อยห้ามแอบดูนะอ่า เอามือล้วงไปเลยอ่ะจับแล้วรู้สึกยังไงครับ
มันรู้สึกนิ่มๆ ข้างหลังแข็งแข็ง
นิ่ม ครับแล้วยังไงต่อนะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืม มันเป็น มันเป็น มันเป็นที่
มันเป็นที่อะไร มันเป็นที่อะไร
มันเป็นที่เหมือนน็อตอะครับ
อะไรนะ
เหมือนน็อต
เหมือนน็อต <laughs> มันเป็นที่เหมือนน็อต อ่ะเอามือออกเลยครับ อ่ามา คนสุดท้ายของเราแล้วน้องไอค่ะ อ่าน้องไอจับแล้ว
รู้สึกนุ่มๆแข็งๆ
ค่ะ
แล้ว มันที่ฟังเพลง
คิดว่าเจ้าของนี้สิ่งนี้เป็นสีอะไร
ดำ
สีดำเหรอคะคิดว่าของสิ่งนี้ทานได้ไหมคะ ทานไม่ได้นะคะอ่าเอามือออกเลยค่ะ เอาล่ะทั้งห้าคนมายืนเรียงเลยมา อ่าทั้งห้าคนนี้ต้องตอบพี่ออนแล้วค่ะว่าสิ่งของที่จับไปเมื่อกี้เนี่ยเราเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าหูฟัง
เรียกว่าอะไรนะ
หูฟัง
เรียกว่าหูฟังเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะเย้ ตัวแรกตัวอะไรคะเด็กๆตัว S ค่ะตัว S ของใครเอ่ย อ่าไปเลยค่ะรับแผ่นป้ายเลยลูก เยี่ยมมากเลยตัว S ตัวแรกแล้วค่ะขอเสียงปรบมือหน่อย ว้าวน้องๆเก่งมากๆเลยทำเวลาไปได้เร็วด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เข้าสู่การทดสอบนี้นะคะก็ให้น้องๆเนี่ยทดสอบสายตานั่นเองค่ะเรามีภาพมาให้น้องๆจับผิดกันที่แตกต่างทั้งหมดห้าจุดด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆเนี่ยจะตอบได้หรือเปล่านะคะพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพี่สมาร์ทเปิดภาพเลย ว้าวโอ้โห มาแล้วอันนี้อันนี้ภาพตัวอะไรคะเด็กๆตัวเสืออ้าวเอาละ
เสือ หัวใจ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นอันไหนตรงไหนไม่เหมือนกันคะ
นี่หัวใจ
อ้าวหัวใจฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้มี
นี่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 
ค่ะจุดที่สองอยู่ไหนเอ่ย
นี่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 
อ๋อหนังสือสีแดงสีน้ำเงินอ่ะที่สาม
นี่ นี่นี่
ด้านบนเหรอคะอ่าสีไม่เหมือนกัน
แล้วก็นี้เขามีสีดำนี้ตรงนี้
อันนี้ เราเรียกว่าอะไรคะ หางอ่าหางฝั่งนี้เป็นสีฟ้าฝั่งนี้เป็นสี
ดำ
อ่าแล้วก็สุดท้ายค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสุดท้าย อยู่ไหนเอ่ยนะ
นี่ตรงนี้มันนี้ไม่ต่ออันนี้
อ่าตรงนี้ไม่มีแถบอ่าตรงนี้ไม่มีแถบสีตรงนี้มีแถบสีนั่นเอง
เย้
ครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
อ้าวไหนดีใจกันหน่อยแล้วครบแล้ว เก่งอีกแล้วค่ะการทดสอบที่สองผ่านไปแล้วน้องๆก็จะได้ตัวอักษรไปอีกหนึ่งตัวแล้ว เก่งมากๆอยู่นู่นเรียบร้อยแล้วค่ะตัวที่สองนะคะสอบแผ่นป้ายเรียบร้อย ไหนกองเชียร์ขอเสียงปรบมือกับเพื่อนๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูการทดสอบต่อไปกันเลย ตอนนี้เนี่ยน้องๆจะต้องดมแล้วค่ะสิ่งของต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยดมแล้วจะหอมหรือเปล่าอ่า ถามได้เจ้าของสิ่งนี้ทานได้ไหมคะ ทานได้ไหมคะ ทานได้เอาละอ้าวน้องไอดมเลยค่ะ หอมไหม
หอม
หอมเหรอคะคิดว่าของสิ่งนี้เป็นผักหรือผลไม้คะ
ผลไม้ค่ะ
อ่ามาคนต่อไปดมบ้างดมดมค่ะจมูกหายไปไหนอะ ได้กินไหม
ได้กินครับ
หอมไหมครับ
หอมครับ
อยากทานไหมครับ
ได้ทานครับ
อยากทานนะครับมา หอมไหม
หอม
คิดว่าของสิ่งนี้ทานได้ไหม
ได้
เป็นผักหรือผลไม้ครับ
ผลไม้
คิดว่าเป็นสีอะไรครับ
แดง
เป็นสีแดง
สีแดง เหลือง
<laughs> อ้าวน้องอยู่ดี ได้กินไหมครับ
ได้กินครับ
หอมไหม
หอม
อยากทานไหมครับ
อยากครับ
ชอบทานไหมของสิ่งนี้
ชอบครับ
ว้าวชอบทานนะครับมาคนสุดท้ายละ หอมไหม
หอม
หอมเหรอครับชอบทานไหมครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอครับคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้ครับ
ผลไม้ครับ
โอเคอ้าวกองเชียร์นี้เป็นสีอะไรคะ อ่าเนื้อข้างในเป็นสีขาวเปลือกเป็นสี สีน้ำตาล เราเรียกของสิ่งนี้ว่า
ลำไย
ลำไยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเปิดตาเลย ว้าว น้องได้ตัวสอบไปอีกหนึ่งตัวแล้วตัวต่อไปเป็นตัว ตัว เอ ของใครเอ่ย กองเชียร์เสียแผ่นป้ายที่สามแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว ต่อไปเป็นการทดสอบที่สี่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมีเสียงมาให้น้องๆฟังกันนะคะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยตอบว่าเจ้าเสียงนี้เป็นของคนหรือสัตว์แล้วก็เป็นตัวอะไรนั่นเองค่ะอ่าคนแรกเดี๋ยวเริ่มฟังกันก่อนเลย ฟังเสียงแล้วต้องนำเสียงตามด้วยว่าเจ้าเจ้าตัวเนี้ย
อ๋ออ๋อ
ดังๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวอะไรนะ
หมา
เห่าอย่างนี้ตัวอะไรคะ
หมา
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่สองจะตอบเหมือนกันหรือเปล่าทำเสียงเลยลูกอยู่ดีทำเสียงครับ ร้องไง เอ้าเอ้าเอ้าเหมือนมากเลยโอ้เก่งจังอ่ะน้องอายหันด้านนู้นเลยค่ะมาเดี๋ยวพี่ออใส่ให้
เห็นไหมก็บอกแล้วไงว่าหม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 า
อ่าทำเสียงตามเลย อันนี้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ อ่าอ่ามา
อะไรอ่ะ
โอ้ยเด็กๆรู้จักกับเจ้าเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนอ่าพอละมา ทำเสียงเลย
เฮ้า เฮ้าเฮ้า
ดังดัง ดัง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 
เฮ้าเฮ้า
โอ้ อ้าวเด็กๆต้องตอบแล้วว่าเสียงที่ฟังไปนั้นเป็นเสียงของ
หมา
ทำไมหมาแล้วชี้มาทางนี้ล่ะ
ก็นั่น
หมาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ตัว อา มาเลยตัว อาของใคร ตัวที่สี่เรียบร้อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือกันหน่อย ใกล้แล้วอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบสุดท้ายกันเลย น่าทานไหมคะ น่าทานเหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ออนจะให้ชิมทีละคนเลยค่ะ ห้าคนต้องตอบแล้วค่ะเราเรียกขนมนี้ว่า ลูกชุบ ลูกชุบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเย้ เก่งมากๆเลยตอบได้แล้วนะคะกับการทดสอบสุดท้ายค่ะน้องๆก็จะได้รับตัวอักษรตัวสุดท้ายไปด้วยนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะห้าตัวด้วยการเอากองเชียร์ขอเสียงปรบมือหน่อย เก่งมากๆเลยน้องๆตัวแทนจากโรงเรียนนะคะ ใจรักอนุบาลนั่นเองเดี๋ยวเราไปทำการมอบทุนการศึกษากันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นการมอบทุนการศึกษาค่ะให้กับน้องๆนะคะตัวแทนจากโรงเรียนใจรักอนุบาลนั่นเองค่ะน้องๆสามารถพิชิตภารกิจในครั้งนี้ไปได้กับเกมอะไรอยู่ในกล่องกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงค่ะได้รับนะคะของที่ระลึกไปด้วยนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้สวยๆนะคะแล้วก็มีนี่เลยค่ะกับพจนานุกรมภาพไทยภาษาอังกฤษก้าวแรกสู่การเรียนรู้นะคะและก็ยังมี วี ซี ดี การ์ตูนค่ะสมาร์ทโลมาเจ้าปัญญานั่นเองนะคะที่มีคติสอนใจภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ด้วยนั่นเองแจกให้น้องๆทุกๆคนเลยขอเสียงปรบมือหน่อย
สนุกสนานมากๆเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ผมนะฮะพาไปตามติดภารกิจของเจ้าตัวเล็กมานะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแก้วมังกรในวันนี้นะฮะหลากหลายมากเลยนะครับออนครับแล้วก็ยังได้ทำเมนูแสนอร่อยอีกด้วยนะฮะวุ้นแก้วมังกรครับสุดยอด
โอ้และก็ในช่วงของพี่ออนนะคะอร่อยไม่แพ้กัน